กนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มาตามข่าวเรื่องความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟทางคู่กันบ้างนะคะ ที่ผ่านมาถ้าคุณผู้ชมชมช่อง My Way Thailand เป็นประจำจะจำได้ว่าเราเคยนำเสนอเรื่องของรถไฟทางคู่กันไปแล้ว ทั้งในส่วนที่ก่อสร้างแล้วเสร็จและที่กำลังก่อสร้าง แต่สำหรับวันนี้นะคะ มาพิเศษเฉพาะเลยค่ะสำหรับทางคู่สายใต้ นครปฐมถึงชุมพร เช่นเคยนะคะ ถ้าชมคลิปช่องเราเป็นประจำจะทราบว่าเราเคยนำเสนอกันแล้วตั้งแต่ช่วงนครปฐมจนถึงชุมพรจำได้ว่าตอนนั้นเราไปถ่ายทำการก่อสร้างกัน ห้า วันเต็มๆค่ะ วันนี้ที่จะนำเสนออีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีข่าวดีมาฝากนะคะว่าเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็จะมีการเปิดบางส่วนกันแล้ว เขาจะเปิดใช้จากสถานีไหนถึงสถานีไหนบรรยากาศโดยรอบจะเป็นอย่างไร ชมได้จากคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งค่ะ เราจะแจกเสื้อยืดรายการ My Way Thailand สำหรับคุณผู้ชมที่กดติดตามช่อง My Way Thailand เท่านั้นนะคะ เดือนนี้เราจะสุ่มแจก สิบห้า รางวัลค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดชมคลิปของเราแล้ว ยังไม่กดติดตามรีบกดติดตามเลยค่ะ สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะคะ ก็คือเริ่มจากนครปฐมถึงชุมพรค่ะ จะแบ่งออกเป็น สาม ช่วง ช่วงแรกคือนครปฐมหัวหิน ช่วงที่สอง หัวหินประจวบคีรีขันธ์ และช่วงที่สาม ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าทีมงานของเราเคยไปถ่ายทำกันตั้งแต่ต้นทาง คือนครปฐมถึงปลายทางของโครงการนี้คือที่จังหวัดชุมพรค่ะ ช่วงนั้นก็ยังคงมีการก่อสร้างกันอยู่นะคะในแต่ละสัญญาปัจจุบันค่ะทราบว่ามีความคืบหน้ากันไปมากเลยนะคะ รวมถึงจะมีเปิดให้บริการกันแล้วด้วย ไปดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเรียกกันแบบง่ายๆ คือนครปฐมชุมพร แต่ว่าเขาแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกคือนครปฐมหัวหินค่ะ ในส่วนของนครปฐมหัวหินนี่ก็แบ่งเป็นสองสัญญานะคะ สัญญาแรกจากนครปฐมถึงหนองปลาไหล ระยะทาง เก้าสิบสาม กิโลเมตร ผลงานตอนนี้ก็เกือบร้อยแล้วนะคะ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ช่วงนี้ก็มีความน่าสนใจ ถ้าคุณผู้ชมเคยไปชมคลิปของเรานะคะ จะมีจุดที่ผ่านบริเวณสะพานประวัติศาสตร์ตรงนี้ด้วยค่ะ ที่บอกว่าด้านล่างยังคงมีระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ ไปชมคลิปย้อนหลังของเราได้นะคะ ส่วนสัญญาที่สองค่ะ คือจากหนองปลาไหลหัวหินนะคะ ช่วงนี้แนวเส้นทางก็สวยเหมือนกัน ระยะทาง เจ็ดสิบหก กิโลเมตร ตอนนี้ผลงาน เก้าสิบเจ็ดจุดห้ ห้าสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไปดูช่วงที่สองกันบ้างนะคะ จากหัวหินถึงประจวบคีรีขันธ์ช่วงนี้ล่ะค่ะที่จะมีวิวสวยๆเยอะเริ่มกันตั้งแต่หัวหิน บริเวณสวนสนประดิพัทธ์และบริเวณที่ทางรถไฟเลียบทะเลที่เราเคยนำเสนอกันไปนะคะ ช่วงนี้ระยะทาง แปดสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ตัวเลขล่าสุดที่เราได้จากการรถไฟแห่งประเทศไทย ผลงานของช่วงนี้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังไม่เต็มร้อยนะคะ ส่วนช่วงที่สามค่ะก็ออกไปไกลหน่อยนะคะ จากประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพรค่ะ ช่วงนี้วิวทิวทัศน์ก็สวยนะคะ เราเคยนำภาพบรรยากาศมาฝากกันแล้ว ช่วงนี้เขาจะแบ่งเป็นสองสัญญาเหมือนกันค่ะ สัญญาแรกเริ่มจากประจวบคีรีขันธ์ถึงบางสะพานน้อย ระยะทาง แปดสิบแปด กิโลเมตร ผลงานตอนนี้ เก้าสิบสามจุดห้าหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ วิวทิวทัศน์ช่วงนี้ก็สวยนะคะ ไปสัญญาที่สองบ้างนะคะ จากบางสะพานน้อยถึงชุมพรก็คือปลายทางนะคะ ระยะทาง เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร ผลงานตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้าสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของการก่อสร้างเส้นทางตรงนี้แล้วนะคะ จะมีอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของระบบอาณัติสัญญาณสายใต้ ระยะทางทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตอนนี้ก็ทำงานควบคู่กันไปเลยนะคะ ผลงานอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่งสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เรียกว่าภาพรวมของงานโยธาตอนนี้ อย่างที่เราได้เห็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ไปเมื่อสักครู่ก็เสร็จเกือบครบทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ทราบว่าเริ่มมีการทดลองเปิดใช้ทางคู่บางช่วง เพื่อทดสอบระบบทางไปแล้วค่ะ จากนั้นการรถไฟแห่งประเทศไทยมีแผนจะเปิดใช้งานจริงช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะเริ่มจากสถานีนครปฐมถึงสถานีสะพลีอำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร ระยะทางประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรค่ะ จากนั้นก็จะขยายไปจนถึงปลายทางที่สถานีชุมพร ช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าภายในปีนี้แหละค่ะ เราจะได้ใช้ทางคู่สายใต้จากนครปฐมชุมพรกันตลอดสายทาง แต่ช่วงเดือนกันยายนปีนี้อย่างน้อยเราก็ได้ใช้กัน สี่ร้อย กิโลเมตรแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะก่อสร้างคู่ขนานไปกับการติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม ภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งงานโยธาและงานระบบทั้งหมด การรถไฟแห่งประเทศไทยตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเปิดใช้งานเต็มระบบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องราวของรถไฟทางคู่สายใต้ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ส่วนสายทางอื่นๆที่กำลังมีการก่อสร้าง เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวออกมาเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ติดตามช่องของเรานะคะ ถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าเดี๋ยวนำมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง My Way Thailand ด้วยนะคะ รวมถึงฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดชมนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ ดิฉันกนิกาปทุมชาติและทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ